ช่วงนี้กลับมารับชมไทยบันเทิงเช่นเคยนะครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชม 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคโบราณที่ถูกลืม มีหน้าตาจริงๆเป็นแบบไหนกันแน่ ถ้าหากคุณเป็นคนที่สนใจในเรื่องของประวัติศาสตร์ คุณอาจเคยได้ยินเรื่องราวของ 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลก ซึ่งถือเป็นสถาปัตยกรรมที่สำคัญของโลกครับ ถ้านับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ยุคใหม่ เราอาจได้ยินชื่อของรูปปั้นพระเยซูคริสต์ กำแพงเมืองจีน เมืองโบราณมาชูปิกชู นครเพตรา พีระมิดแห่งเมืองชีเชนอิซา สนามกีฬาโคลอสเซียม และทัชมาฮาล แต่ถ้าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ในยุคโบราณแล้วก็จะเหลือเพียงมหาพีระมิดแห่งกิซ่าเพียงสิ่งเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่จนถึงปัจจุบันนี้ แล้วสิ่งมหัศจรรย์ชิ้นอื่นล่ะ มันเคยมีหน้าตาเป็นอย่างไร เมื่อเร็วๆนี้ทาง Budget Direct บริษัทประกันภัยชื่อดังของออสเตรเลีย ได้จัดทำบทความเกี่ยวกับสิ่งมหัศจรรย์ทั้ง 7 ในยุคโบราณ ซึ่งได้แก่มหารูปแห่งโรส สวนลอยบาบิโลน ประภาคารแห่งอเล็กซานเดรีย สุสานแห่งฮาลิคานาเซิส เทวรูปซุดที่โอลิมเปีย วิหารเทพีอาร์เตมิส และมหาพีระมิดแห่งกิซ่า ซึ่งอย่างที่กล่าวไปข้างต้นคือ สิ่งมหัศจรรย์ถึง 6 แห่งไม่ได้อยู่ในโลกปัจจุบันให้เราเห็นแล้ว ดังนั้นทาง Budget Direct จึงได้ใช้คอมพิวเตอร์จำลองภาพแบบ 3 มิติที่ดูสมจริงขึ้นมาใหม่ และทำให้เราได้เห็นว่าสิ่งมหัศจรรย์ในยุคโบราณนั้น ดูอลังการไม่แพ้สิ่งมหัศจรรย์ในยุคใหม่เลยจริงๆ มาดูสิ่งมหัศจรรย์สิ่งแรก มหารูปแห่งโรส เป็นเทวรูปของสุริยะเทพอพอลโล ซึ่งเป็นหนึ่งในเทวสภาโอลิมปัส มีความสูงประมาณ 104 ฟุต สร้างมาจากสำริด มือขวาถือประทีป ประดิษฐานบนฐานทั้งสองข้างของปากอ่าว ทางเข้าท่าเรือของเกาะโรส ในทะเลอีเจียน ยืนถ่างขาคร่อมปากอ่าว ให้เรือลอดไปมาได้ มหารูปนี้สร้างขึ้นโดยชาเรสแห่งลินดอส ซึ่งเป็นประติมากรชาวกรีกในราว 280 ปีก่อนคริสตกาล ใช้เวลาสร้างประมาณ 12 ปี มีอายุยืนอยู่ได้ประมาณ 60 ปี ก่อนจะพังทลายลงด้วยแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เมื่อ 226 ปีก่อนคริสตกาล ซากชิ้นส่วนของมหารูปได้ถูกปล่อยปละละเลย ไม่มีใครดูแล จนถึงคริสตศตวรรษที่ 10 ซากที่เหลืออยู่ถูกขายให้แก่ชาวเมืองซาราเซน ไปทำอาวุธในการทำสงครามครูเสดจนหมด สิ่งมหัศจรรย์ที่ 2 สวนลอยบาบิโลน สวนลอยบาบิโลนตั้งอยู่ริมแม่น้ำยูเฟรติส ในตำแหน่งของประเทศอิรักในปัจจุบัน ถูกสร้างโดยพระเจ้าเนบูคัดเนสซาร์ที่2แห่งกรุงบาบิโลเนีย สร้างให้แก่มเหสีของพระองค์ชื่อพระนางเซมิรามิส เมื่อ 600 ปีก่อนคริสตศักราช สวนลอยแห่งนี้มีความสูงประมาณ 75 ฟุต กินพื้นที่ 400 ตารางฟุต ระเบียงทุกชั้นได้รับการตกแต่งด้วยไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ยืนพุ่มชนิดต่างๆ มีระบบชลประทานชักน้ำจากแม่น้ำยูเฟรติส ไปทำเป็นน้ำตก และนำไปเลี้ยงต้นไม้ตลอดปี สวนนี้ได้พังทลายลงจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อหลังศตวรรษที่ 2 ก่อนคริสต์ศักราช ถัดมาสิ่งมหัศจรรย์ที่ 3 ประภาคารแห่งอเล็กซานเดรีย นี่คือประภาคารโบราณที่ตั้งอยู่บนเกาะฟาโรส เมืองอเล็กซานเดรีย ริมฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน สร้างประมาณ 270 ปีก่อนคริสต์ศักราช ในรัชสมัยพระเจ้าปโตเลมีที่ 1 ตัวประภาคารมีความสูงเท่าใดไม่แน่ชัด แต่อยู่ระหว่าง 200 ถึง 600 ฟุต ขนาดพอๆกับเทพีเสรีภาพ สร้างด้วยหินอ่อนแกะสลัก มีตะเกียงขนาดใหญ่บนยอด นักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่าในเวลากลางวันจะปล่อยควัน ในเวลากลางคืนจะเป็นแสงไฟสว่างที่เห็นได้จากระยะไกล ซึ่งยังไม่ทราบว่าใช้วิธีใดในการจุดไฟและส่องแสง บ้างก็สันนิษฐานว่าใช้กระจกในการส่องแสง ประภาคารแห่งอเล็กซานเดรียมีอายุอยู่ได้ยาวนานถึง 1,600 ปี จนกระทั่งในประมาณศตวรรษที่ 13 ถึง 14 เกิดแผ่นดินไหวทำให้ประภาคารพังลงมาในปีค.ศ. 1994 นักโบราณคดีได้ดำน้ำสำรวจบริเวณปากอ่าวอเล็กซานเดรีย พบหลักฐานของสิ่งที่เชื่อว่าเป็นซากชิ้นส่วนของประภาคารฟาโรสแห่งอเล็กซานเดรีย ซึ่งบางส่วนเป็นหินที่หนักถึง 70 ตัน ถัดมาสิ่งมหัศจรรย์ที่ 4 สุสานแห่งฮาลิคานัสซัส สุสานขนาดใหญ่ของกษัตริย์โมโซลุสแห่งลิเชียในเอเชียไมเนอร์ ตั้งอยู่ที่ฮาลิคานัสซัส หรือประเทศตุรกีในปัจจุบัน โดยถูกสร้างจากหินอ่อนสูง 140 ฟุต ฐานมีพื้นที่ 460 ฟุต มีรูปปั้นสิงโตขนาบบันไดที่ทอดไปสู่สุสาน สุสานรายล้อมด้วยรูปปั้นนักรบบนหลังม้า โดยมีเสาหินจำนวน 36 ต้นเป็นฉากหลัง หลังคาเป็นรูปทรงพีระมิด มีกษัตริย์มุสโซลุส และราชินีอาเตมิเซีย ประทับยืนอยู่บนราชรถม้าซึ่งกำลังวิ่ง แต่ราชินีอาเตมิเซียไม่มีโอกาสได้เห็นสุสานที่เสร็จสมบูรณ์ เพราะสิ้นพระชนม์เมื่อ 350 ปีก่อนคริสต์ศักราช ส่วนสาเหตุการพังทลายเกิดจากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในคริสตศตวรรษที่ 12 ถึง 13 ชิ้นส่วนต่างๆจึงถูกนำไปสร้างป้อมหรือสิ่งก่อสร้างอื่นๆ ปัจจุบันจึงเหลือแต่เพียงซากชิ้นส่วนบางชิ้นที่ถูกเก็บรักษาไว้ที่ British Museum ในประเทศอังกฤษ ถัดมาสิ่งมหัศจรรย์ที่ 5 เทวรูปซูสที่โอลิมเปีย เป็นเทวรูปของซุสซึ่งเป็นประธานเทวสภาโอลิมปัส สร้างจากไม้ประดับด้วยทองคำและงาช้าง ลักษณะประทับนั่งอยู่บนฐานกว้าง 10 เมตรครึ่ง ตัวเทวรูปสูงประมาณ 12 เมตร หรือ 43 ฟุต พระหัตถ์ซ้ายถือกระทา พระหัตถ์ขวารองรับไนกี้ เทพีแห่งชัยชนะ มีเครื่องประดับด้วยทองคำล้วน ออกแบบก่อสร้างในศตวรรษที่ 5 ก่อนคริสต์ศักราช โดยเทวรูปนี้ประดิษฐานอยู่ในวิหารซุสที่โอลิมเปียประเทศกรีซ เทวรูปนี้ถูกทำลายลงเพราะไฟไหม้ครั้งใหญ่ในปีค.ศ. 475 ปัจจุบันนี้ไม่เหลือซากชิ้นส่วนใดๆหลงเหลืออยู่เลย ถัดมาสิ่งมหัศจรรย์ที่ 6 วิหารเทพีอาร์เตมิสที่เอฟิซัส วิหารเทพีอาร์เตมิสตุรกี เป็นวิหารสร้างด้วยหินอ่อน เลียนแบบศิลปะแบบกรีกโบราณ สร้างเพื่อถวายเทพเจ้าอาร์เตมิส เทพเจ้าแห่งดวงจันทร์ของกรีก ผู้มาจากสวรรค์ ผู้ช่วยชาวเมืองให้พ้นจากหายนะและภัยพิบัติได้ อยู่ในเมืองอีเฟซุสบนชายฝั่งแห่งหนึ่ง ปัจจุบันนี้คือประเทศตุรกี ในรัชสมัยของกษัตริย์อเล็กซานเดอร์แห่งกรีก วิหารแห่งนี้มีเนื้อที่ถึง 54,720 ตารางฟุต ตัวอาคารมีความกว้างถึง 400 ฟุต มีเสาหินตั้งตระหง่านรอบตัวอาคารมากกว่า 100 เสา แต่ละเสาหินมีเส้นผ่านศูนย์กลาง 6 ฟุต ความสูง 60 ฟุต หลังคาปูด้วยกระเบื้องหินอ่อน ภายในโบสถ์เป็นที่ประดิษฐานเทพเจ้าชื่อว่าอาร์ทิมิส หรืออีกชื่อหนึ่งว่าไดอาน่า ซึ่งเคยถูกไฟไหม้ครั้งใหญ่ และได้รับการซ่อมแซมโดยอเล็กซานเดอร์มหาราช แต่ปัจจุบันหลงเหลือเพียงซากเสาเท่านั้น ถัดมาสิ่งมหัศจรรย์ที่ 7 มหาพีระมิดแห่งกิซ่า สิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคโบราณเพียงอย่างเดียวที่ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้ ถือเป็นพีระมิดในประเทศอียิปต์ที่มีความใหญ่โตและเก่าแก่ที่สุด เชื่อกันว่าสร้างขึ้นในสมัยฟาโรห์คูฟู แห่งราชวงศ์ที่ 4 ซึ่งปกครองอียิปต์โบราณเมื่อ 4,600 ปีมาแล้ว โดยใช้คนงานกว่า 100,000 คน สร้างพีระมิดที่มีความสูงถึง 481 ฟุต หรือพอๆกับตึก 40 ชั้น พีระมิดประกอบด้วยก้อนหินขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักตั้งแต่ 2.5 ถึง 15 ตัน จำนวน 2.3 ล้านก้อน วางเรียงกันขึ้นไป ซึ่งยังคงเป็นปริศนาอยู่ว่าชาวอียิปต์ใช้วิธีอะไรในการยกก้อนหินขึ้นไปกันแน่ แต่อีกสิ่งที่น่าทึ่งก็คือ มหาพีระมิดแห่งกิซ่าไม่ได้มีสีแบบที่เราเข้าใจกัน แต่จริงๆแล้วมันมีสีพื้นเรียบและมีสีขาวสว่างไสว ซึ่งส่วนภายนอกพีระมิดของจริงนั้นจะเป็นหินปูนสีขาววางซ้อนบนชั้นหินเอาไว้อีกที ส่วนเหตุผลที่องค์ฟาโรห์ต้องการให้พีระมิดเป็นสีขาว ก็เพราะมันจะสะท้อนแสงแดดและโดดเด่นท่ามกลางทะเลทราย และความเงาของพีระมิดถึงขนาดสะท้อนแสงจันทร์ในยามค่ำคืนได้อีกด้วย ส่วนสาเหตุที่พีระมิดมีสภาพเหลืออยู่แค่อย่างที่เห็นในปัจจุบัน ก็เพราะยุคหลังจากนั้นพื้นผิวหินปูนส่วนใหญ่ถูกตัดออกไปใช้ทำสิ่งก่อสร้างอื่นๆ เช่นมัสยิดในกรุงไคโร รวมไปถึงส่วนที่เหลือก็สึกกร่อนไปตามกาลเวลานั่นเอง ทั้งหมดนี้คือ 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคโบราณที่ถูกลืม มีหน้าตาจริงๆเป็นแบบที่นำเสนอไปครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์เพชรมายา .com ครับ